รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
อากาศหนาวมากข้าวทิพย์ก็เลยตั้งนาฬิกาว่าบ่ายสองต้องอาบน้ำถ้าเย็นไปกว่านั้นคืออาบไม่ได้ใช่
จะไม่ไหว เออ
เกิดวันพุธจะเกิดราศีอะไรก็ตามถ้าตามหลักมหาทักษะแล้วเนี่ยสีมงคลเนี่ยควรใช้ตามหลักวันเกิดครับ
หอมมากเลยค่ะพี่ปอโอ้พี่ปอไก่เปื่อยมากค่ะ
หอมมาก ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ทั้งไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยรวยเฮงเฮงรวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้น ก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้นะคะ โอ้โห ออนซอนมากๆเลยค่ะ เพราะเธอคือสาวหมอลำลูกทุ่งหน้าสวยเสียงใสที่หลงไหลในความเป็นไทยมากๆ ถึงขั้นนำผ้าไทยมาออกแบบตัดเย็บด้วยตัวเองเลยค่ะ อะไรจะขนาดนั้นอดใจรอสักครู่ก่อนเจอตัวจริงนะคะ เราไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข บ้านอิ่มสุขต้อนรับสาวสวยที่เรียกได้ว่าเรียบร้อยและน่ารักมากๆ อย่างสาวข้าวทิพย์ธิดาดิน ที่เห็นข้าวทิพย์ที่ไหนต้องเห็นชุดผ้าไทยที่นั่น และเธอยังทำให้ชุดผ้าไทยเป็นชุดที่ใส่ได้ในทุกวัย แถมราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย ว่าแล้วขอดูมุมอิ่มสุขที่เป็นห้องผ้าไทยหน่อยได้ไหมจ๊ะข้าวทิพย์จ๋า
สวัสดีค่ะข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะเย้
วันนี้ข้าวทิพย์จะพาทุกคนมาดูมุมอิ่มสุขของข้าวทิพย์นะคะและก็คือห้องนี้เลยเย้ เป็นห้องผ้าไทยนะคะของข้าวทิพย์เองนะคะก็จะเป็นห้องที่ เวลาเลิกงานหรือว่าจากถ่ายละครจากคอนเสิร์ตนะคะข้าวทิพย์ก็จะมาดูผ้าสวยๆนะคะแล้วก็มา ดูผ้าเพื่อจะตัดชุดให้ลูกค้าแล้วก็จะส่งให้ลูกค้านะคะแล้วก็เป็นมุมที่ถือว่า ผ่อนคลายสำหรับข้าวทิพย์นะคะถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของข้าวทิพย์เลยก็ว่าได้ แล้วก็นี่เลย ชุดล่าสุดนะคะที่ข้าวทิพย์ตัดเอาไว้ใส่นะคะในงานคอนเสิร์ตนั่นเองนี่เลย เวลาว่างๆนะคะข้าวทิพย์ก็จะเข้าห้องแล้วก็มาออกแบบชุดออกแบบเสื้อผ้านะคะแล้วก็ตัดเอาไว้ใส่แบบไปงานบุญงานศิลป์ออกรายการหรือว่า ตัดไปขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมอิ่มสุขของข้าวทิพย์นะคะแล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าพี่ปอจะพาข้าวทิพย์ไปทำเมนูอะไรในวันนี้ค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามุมอิ่มสุขของเธอนั้นอลังการมากๆค่ะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับน้องข้าวทิพย์ธิดาดิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
เป็นการออกแบบชุดผ้าไทยที่เก๋จริงๆนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ค่ะ เธอมาพร้อมกับผลงานที่เธอภูมิใจอย่างยิ่ง เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ สุดยอดเลยค่ะนี่คือชุดผ้าไทยที่น้องข้าวทิพย์ออกแบบเองตัดเองเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณคะคุณเรียนจบการตัดเย็บจากไหนคะ งงมากค่ะ
ดูในยูทูบค่ะ <chuckles>
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ
คือดูเองฝึกเองไม่ได้มีคุณครูสอนใกล้ๆ
ยังไม่มีค่ะ ตั้งแต่เด็กๆคือข้าวทิพย์ก็ชอบตัดผ้าเย็บผ้าเป็นชุดตุ๊กตา
อ๋อ
ค่ะ
ทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีพื้นมาบ้าง พอไปเจอเทคนิคทาง
ค่ะ
YouTube ตัดได้เลย
ก็
โอ้โห
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็แบบค่อยเป็นค่อยไปแบบค่อยๆฝึกแบบเย็บผ้าไปแบบเย็บผ้าถุงก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นชุดค่ะ
โอ้โห เก่งจริงๆนะคะ
<chuckles>
ในบรรดาทั้งหมดเลยค่ะ ที่แขวนอยู่ตรงราวนี้นะคะชอบชุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ จริงๆมีเสน่ห์คนละแบบค่ะแล้วก็แบบเราสามารถแบบใส่ไปแบบในแต่ละงานแบบไม่เหมือนกันก็เลยแบบชอบ
ค่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยนะคะ เราขอโชว์หน่อยท่านผู้ชมคะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าชุดนี้คือแบบเป็นชุดที่เกือบล่าสุด <laughs> ตัวนี้นะคะตัดใส่ไปงานร้องเพลงค่ะ
ว้าวว้าวว้าว สวยมากๆ จริงๆ ปกติแล้วพี่ว่าเป็นคนชอบสีแดงมากๆเลย
<chuckles> โอ๊
โอ้โห
ย
ชุดนี้ถ้าใส่ออกมาต้องแบบดูเด็กแล้วก็สดใสมากๆนะคะเป็นผ้าไหมอะไรคะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ เป็นผ้าไหมแพรวาค่ะ
โอ้ ว้าว
ค่ะแล้วก็จะมีผ้าพื้นนำมาผสมกันค่ะ
นี่แค่ตัวอย่างเองนะคะ
<chuckles>
มีอีกไหมคะที่อยากจะโชว์
มีหลายชุดเลยค่ะก็ตอนนี้คือก็ชุดที่ยังไม่ได้ใส่นะคะอันนี้ก็เป็นชุดที่แบบใส่ไปวัดก็ได้ใส่ไปงานบุญก็ได้ใช่ค่ะ
ใช่เรียบร้อย สวยงามมากๆค่ะ นี่เป็นผ้าอะไรคะ
ตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้ายนะคะโอ้โห
ค่ะผ้าฝ้ายค่ะ
ขอบคุณมากเลย อุตส่าห์หอบมาให้ชื่นชมผลงานนะคะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่าน้องข้าวทิพย์ออกแบบเอง
<chuckles>
ตัดเย็บเองกับมือเลย
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เพราะตอนเด็กๆ เธอเคยตัดเย็บแบบผ้าพิเศษมากค่ะ นั่นก็คือเอาผ้าห่มของคุณแม่ค่ะมาตัด
ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
คือตอนนั้นเด็กๆนะคะ คุณแม่ก็จะไปซื้อพวกผ้าห่มขนสัตว์นะคะ ที่มันมีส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 ีแล้วตัวข้าวทิพย์ก็ชอบเล่นตุ๊กตาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบแอบไปตัดผ้าห่มคุณแม่มาทำชุดตุ๊กตา
โอ้โฮ
<laughs> แล้วตอนคุณแม่
ตอนนั้นคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
กลับมาแล้วก็แบบจะเอาผ้าห่มมาห่มตกใจว่าทำไมแบบผ้าห่มเป็นรู
โอ้โฮ
แล้วก็นิ่งๆไว้ก่อน <laughs> แต่แบบคุณแม่หาสาเหตุไม่ได้ก็เลยแบบสารภาพไปว่าเรา
ต้องสารภาพ
แอบตัดไปทำชุดตุ๊กตา
โอ้โฮแต่คุณแม่ขาอันนั้นคือตามธรรมชาติของเด็กๆนะคะโดยเฉพาะเด็กๆที่มีความฉลาดเฉลียวแบบน้องข้าวทิพย์ด้วยวันนี้เนี่ยคุ้มนะคะคุณแม่จากวันนั้นถึงวันนี้เด็กหญิงข้าวทิพย์มาเป็นข้าวทิพย์ธิดาดินนี่เรียกได้ว่าต้องผ่านอะไรมามากมายกว่าจะสำเร็จแบบนี้ได้ต้องสู้มากๆเลยใช่ไหมคะเป็นหญิงนักสู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะใช่ค่ะนักสู้ค่ะ
แล้วก็เป็นนักสู้ที่รักความเป็นไทยมากก่อนที่จะมาเป็นศิลปินแบบนี้เห็นบอกว่าเดินสายประกวดด้วยประกวดอะไรคะ
<chuckles> ค่ะ ประกวดร้องเพลงตั้งแต่อยู่ป.2 ค่ะเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดที่ตำบลอำเภอแล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดค่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าประกวดนางนพมาศนางงามอะไรแบบนี้
<chuckles> ก็มีโอกาสได้ไปค่ะเป็นนางนพมาศ <laughs>
อ๋อมีด้วยมีบ้างอื้อฮือ แล้วย้อนกลับไปที่เสื้อผ้าหน่อยนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าตัดเย็บเองเนี่ยค่ะมีเวลาเหรอคะคุณขา
มีค่ะมีก็ส่วนมากข้าวทิพย์ก็รับงานละครจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ
แล้วพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็รับงานคอนเสิร์ตแล้วก็
อืม
ถ้าช่วงที่แบบไม่มีคอนเสิร์ตก็จะเอาเวลาไปตัดผ้าส่งลูกค้าค่ะ
ส่งลูกค้าอ้าวไม่ได้หมายถึงว่าตัดให้ตัวเองใส่
<laughs> ใช่ ก็
ขายด้วยเหรอคะ
ค่ะตัดใส่แล้วก็ขายด้วย <chuckles> อ๋อ
อุ๊ย ขายแพงหรือเปล่าอยากซื้อด้วยคน
ยินดีมากค่ะไม่แพงเลยค่ะ
อ้อเดี๋ยวยกตัวอย่างได้ไหมคะเอาชุดสีแดงเลยแล้วกันค่ะเมื่อสักครู่
ค่ะ ชุดสีแดงตัวก็น่าจะประมาณ 2,900 ค่ะไม่เกิน3,500
อุ๊ยจริง จริงสิคุณไม่น่าเชื่อนี่ผ้าไหมแพรวาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวแบบนี้ที่ใครบอกว่าผ้าไทยแพงจับต้องไม่ได้นี่ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่าน้องข้าวทิพย์เนรมิตให้ได้โอ้โฮสุดยอดเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> พี่ปอรู้ไหมคะว่าข้าวทิพย์ไม่ได้ส่งลูกค้าแค่ในประเทศอย่างเดียว
ค่ะ ยังไงคะ
ส่งนอกประเทศด้วย
ว้าว
แบบมีลูกค้าจากญี่ปุ่นอเมริกาสวีเดนแล้วก็แบบหลายๆประเทศสั่งมาแล้วข้าวทิพย์ก็ส่งให้
อุ๊ย อุ๊ยพี่ขนลุกสุดยอดเลยแล้วส่วนใหญ่เขาสั่งแบบไหนคะ
<chuckles> ก็แบบเป็นผ้าถุงก็เอาไปใส่ในงานแต่งงานงานบุญที่ต่างประเทศค่ะ
อา อ๋ออาจจะเป็นคนไทยในต่างประเทศด้วยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติจริงๆที่เขาสั่งเราเนาะ
ใช่ ชาวต่างชาติก็มีค่ะ <chuckles>
โอ๊ยชื่นใจจริงๆค่ะกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ผ้าไทยของน้องข้าวทิพย์แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องชื่นชมก็คือน้องข้าวทิพย์เป็นลูกกตัญญูมากๆเลย
ค่ะ <chuckles>
ทำงานหาเงินสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่
ค่ะหลังจากที่ได้มีโอกาสมาเป็นนักร้องในค่ายแกรมมี่โกลด์ค่ะก็ได้มีโอกาสแบบปลดหนี้ให้คุณแม
อ่า
แล้วก็ได้มีโอกาสแบบสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่ประมาณ5ปีแล้วค่ะตอนนี้ <chuckles>
โอ้โฮเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆฟังไปแล้วก็เคลิ้มไปแล้วฟังไปนะคะท่านผู้ชมค่ะมือปอก็จะแบบมาแบบเนี้ยนะความหญิงไทยใจงามมากๆแต่หารู้ไม่ค่ะข้าวทิพย์ธิดาดินโก๊ะมากๆจริงหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่
มีเรื่องไหนที่ทำให้แบบแฟนคลับอึ้งมากๆกับความโก๊ะของเราค่ะ
อาจจะเป็นเหตุการณ์ล่าสุดค่ะที่ข้าวทิพย์มีโอกาสได้ไปงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดอุบลแล้วก็กลับไปนอนบ้านกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วช่วงที่ผ่านมาก็คือแบบอากาศหนาวมากประมาณ17 16-17 องศาแล้วมันคืออาบน้ำไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
<laughs> คือเครื่องทำน้ำอุ่นที่บ้านคุณแม่ค่ะก็เสียอันเนี้ย
นึกมาเสียวันนั้นนะ
ใช่ ก็อาบน้ำไม่ได้ก็เลยแบบอ่ะก็เลยแบบใช้ผ้าลูบๆเอาก่อน
ค่ะ
ข้าวทิพย์ก็เลยตั้งนาฬิกาว่าบ่ายสองต้องอาบน้ำก็เลยอาบน้ำวันละครั้ง
ก็คือบ่ายสองนั้น
ใช่ใช่
ครอบคลุมตั้งแต่ตอนเย็นกลางคืนและตอนเช้าด้วยก็ดีเหมือนกันนะคะครอบคลุมกลางวันด้วยทีเดียวบ่ายสองเลยโอ้โห
ใช่ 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 ค่ะ ใช่ค่ะ FC ก็เลยว่าแบบอุ๊ยคนสวยไม่ชอบอาบน้ำแซวๆค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักเนาะ สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้แบ่งปันความสุขให้คนอื่นได้ก็เพราะว่ามีมุมอิ่มสุขที่พิเศษมากๆนะคะนั่นก็คือมุม
ค่ะ ห้องผ้าไทยค่ะ
นั่นแหละค่ะไม่ต้องสงสัยแขกรับเชิญท่านอื่นนะคะห้องอาหารบ้างโซฟาบ้างห้องนอนบ้างแต่น้องข้าวทิพย์ไม่ใช่มุมอิ่มสุขคือมุมที่ได้ตัดเย็บผ้าไทยด้วยตัวเองโอ้โห
<laughs> อื มค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
แล้วห้องนี้ทำให้น้องข้าวทิพย์มีความสุขยังไงคะ
เวลาที่เราทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็เข้าไปในห้องนี้ก็จะเห็นแบบลายผ้าสวยงามเพราะว่าผ้าไทยก็จะมีเสน่ห์ของความเป็นผ้าไทยในแต่ละแบบไม่เหมือนกันก็ไปจับผ้าไปลูบผ้าแล้วดูว่าตัวนี้น่าจะเอาไปตัดชุดแบบไหนน่าจะออกแบบยังไงแล้วก็มีความสุข
ค่ะ กลายเป็นมุมอิ่มสุขไปซะอย่างนั้นเลยนะคะและเป็นมุมอิ่มสุขที่ไม่มีใครเหมือนจริงๆค่ะแต่นั่นก็คือเป็นมุมอิ่มสุขส่วนตัวถ้ากับคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะเป็นมุมไหนคะในบ้าน
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อยู่ที่บ้านก็จะเป็นทำสวนแล้วก็เป็นห้องครัวก็
อันนี้ขาดไม่ได
ใช่เวลากลับบ้านไปข้าวทิพย์ก็จะชอบแบบตำส้มตำแกงหน่อไม้หมกปลาซิวแล้วแบบได้มาทานอาหารด้วยกันมีความสุขค่ะ <chuckles>
้ มีความสุขแบบนี้ต้องถามต่อแล้วนะคะว่ามีเคล็ดลับอะไรโดยเฉพาะเรื่องของฮวงจุ้ยที่บ้าน
ค่ะ
ทำไมน้องข้าวทิพย์ถึงประสบความสำเร็จในชีวิตมากมายขนาดนี้เกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยได้ไหมคะ
<chuckles> ค่ะก็จริงๆข้าวทิพย์ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเท่าไหร่แต่ว่าที่หลักๆก็คือข้าวทิพย์จะเน้นความโปร่งโล่งสบายเวลาที่เรากลับบ้านไปก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขก็คือแบบกว้างๆสบายโล่งๆค่ะ
ค่ะ ขอให้โล่งไว้ก่อนเลยดังนั้นวันนี้คำถามที่จะมาถามอาจารย์ก็คือ
ใช่ค่ะ <chuckles> ถ้าเป็นที่บ้านนะคะเราจำเป็นต้องดูฮวงจุ้ยกับสีบ้านไหมคะว่าเราแบบจะทำบ้านเป็นสีอะไรให้เหมาะกับวันเกิดของเรา
อ๋อโอ้โหนี่เป็นคำถามที่แบบล้ำมากๆสีของบ้าน
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
จำเป็นต้องถูกโฉลกกับสีประจำวันเกิดเราหรือไม่
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
น้องข้าวทิพย์นี่คำถามโดนใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าต้องอดใจรอสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาฟังคำตอบจากอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะแฟนๆห้ามพลาดและห้ามลุกไปไหนด้วยเดี๋ยวกลับมากับบ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขเรื่องราวของน้องข้าวทิพย์ธิดาดิน
<chuckles> ค่ะ เย้ <chuckles>
เกิดวันพุธจะเกิดราศีอะไรก็ตามถ้าตามหลักมหาทักษะแล้วเนี่ยสีมงคลเนี่ยควรใช้ตามหลักวันเกิดครับ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขคำถามโดนใจของน้องข้าวทิพย์นะคะ กับเรื่องราวของสีทาบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้บ้านเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีฟ้าค่ะ
แต่น้องข้าวทิพย์เกิดวัน
วันพุธค่ะ
ก็เลยอยากจะทราบว่าสีทาบ้านกับสีประจำวันเกิดจำเป็นต้องถูกโฉลกกันไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ พบกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับแล้วก็น้องข้าวทิพย์นะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอความรู้ให้น้องข้าวทิพย์กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ เรื่องของสีทาบ้านกับสีประจำวันเกิดจำเป็นต้องถูกโฉลกกันหรือไม่ค่ะ บอกพวกเราหน่อยค่ะ
สำหรับคำถามเรื่องการทาสีบ้านนี่นะครับต้องบอกว่าหลักๆแล้วนะครับการเลือกสีตามหลักโหราศาสตร์นั้นมันจะมีศาสตร์ที่ว่าด้วยทักษะมหามงคลในเรื่องของสีประจำวันเกิดนะครับซึ่งคนที่เกิดวันพุธเนี่ยแน่นอนครับสีเขียวเนี่ยจะเป็นสีอำนาจวาสนาบารมีของตัวเองอยู่แล้วนะครับในส่วนของสีที่ร่ำรวยนะต้องบอกว่าคนวันพุธเนี่ยสามารถใช้เป็นสีเทาสีเงินนะครับบอลเงินอย่างเงี้ยเป็นสีที่ร่ำรวย สีที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินและความมั่นคงนะครับการเงินการทองที่ดีเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับหรือสีน้ำเงินได้เช่นเดียวกัน สีที่เกิดวันพุธไม่ควรใช้เลยนะครับจะทำให้เกิดความไม่ดีกับชีวิตเนี่ยเป็นอัปมงคลหรือว่าเป็นกาลกินีเนี่ยก็คือสีชมพู ดังนั้นหลักของการทาสีบ้านเนี่ยเอาให้ง่ายเลยนะครับถ้าสมมติบ้านหลังนี้เป็นบ้านของน้องนะครับต้องบอกว่าเอาคนที่เป็นเจ้าของบ้านเป็นหลักคนที่ซื้อบ้านเป็นหลักเจ้าของบ้านหรือว่าคนที่เป็นผู้ดูแลบ้านทั้งหมดเนี่ยเอาคนนั้นเป็นหลักเช่นสมมติยกตัวอย่างนะครับถ้าน้องเป็นเจ้าของบ้านเลยซื้อบ้านเองจัดการบ้านเลยเองเนี่ยครับแต่งบ้านเองทุกอย่างเป็นทรัพย์สินของเราเนี่ยสามารถทาสีตามที่เป็นมงคลกับชีวิตได้เลยคือเขียวบอลเงินเทาฟ้าน้ำเงินอันนี้เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี หลีกเลี่ยงสีเดียวคือสีชมพูนอกนั้นยังอนุโลมให้ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นสีที่ดีรองลงมาดังนั้นคำถามคือถามว่าเกิดวันพุธจะเกิดราศีอะไรก็ตามถ้าตามหลักมหาทักษะแล้วเนี่ยสีมงคลเนี่ยควรใช้ตามหลักวันเกิดครับอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีเจ้าของบ้านร่วมกันหลายคนเช่นมีคุณพ่อคุณแม่ต่างๆเนี่ยคราวนี้ปัญหาจะตามมาแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดสีชมพูเนี่ยเป็นการกรณีกับเราเนี่ยอาจจะเป็นสีทรัพย์สินโชคลาภของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้คราวนี้จำไว้เลยหลักการคือผมจะยึดเจ้าของบ้านเป็นหลักนะครับสมมติเป็นคนซื้อบ้านผ่อนบ้านจัดการเรื่องบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวแต่ว่าภาระหลักในการซื้อบ้านทุกอย่างการจัดการทั้งหมดเป็นเรื่องของน้องเนี่ยผมก็เชื่อว่าให้ใช้สีที่วันเกิดน้องน่ะดีที่สุดครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่
ฟังแบบนี้สบายใจขึ้นนะคะ
สบายใจขึ้นค่ะ
นั่นคือเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาล่ะจากฮวงจุ้ย
ค่ะ
มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีน้องข้าวทิพย์จะได้เล่นเกมค่ะ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
เกมนี้เป็นเกมสะท้อนตัวตนของน้องข้าวทิพย์ด้วยนะคะ กับเลือกออกเลือกเข้า in out สร้างสุขค่ะ
มาแล้วจ้า มาดูกันว่าสาวข้าวทิพย์จะต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งผ่านเกมสะท้อนตัวตน ไม่รู้ว่าสาวข้าวทิพย์จะเลือกง่าย หรือจะหนักใจกันแน่ไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรกเลือกออกก่อนเลยเลือกออกหมายถึงต้องตัดสินใจตัดทิ้งออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้องข้าวทิพย์จะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้าน จะเลือกอะไรระหว่างโซฟาตัวสีแดงสดใสตัวโปรดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในห้องเย็บผ้านะคะ
ค่ะ
กับจักรเย็บผ้าที่เนรมิตผลงานทั้งหมดนี้เลยค่ะนี
โอ้ โห่
ติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอก
เลือก เลือกยากมากเอาเป็นว่าโซฟาสีแดงโซฟาสีแดงค่ะ <laughs> เพราะว่าโซฟาก็มีขนาดใหญ่ค่ะ
นี่เพราะอะไรคะ อ๋อเหมือนว่าเดี๋ยวก็ให้ห้องโล่งๆขึ้นเอาออกไปเลย
ใช่ให้ห้องโล่งๆขึ้นเอาออกไปก็ได้แต่ว่าจากคือ
เอาแล้วไม่เสียดายเหรอคะว่าเป็นตัวเก่งไว้นอนพักผ่อน
เสียดายค่ะแต่ว่าถ้าถ่ายก็ค่อยเอาเข้ามาก็ได้
ถ้าต้องเลือก
<laughs> เอาออกไปก่อนถ้าต้องเลือกระหว่างแบบจักรแล้วก็โซฟาค่ะก็เลือกเอาจักรไว้เพราะว่าเราต้องเย็บผ้ามันเป็นอาชีพเราด้วย
ว้าวเห็นไหมทุกอย่างต้องงานมาก่อนเลยนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะเอาละค่ะเมื่อสักครู่เลือกออกตอนนี้เลือกเข้าแล้วค่ะตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าให้น้องข้าวทิพย์เลือกที่จะสร้างห้องหนึ่งขึ้นมาในบ้าน
ค่ะ
จะสร้างห้องอะไรนะคะระหว่างสร้างห้องอัดเสียงนี่เอาไว้สร้างผลงานมากมายนะคะ
อื ม ค่ะ
กับสร้างสตูดิโอเอาไว้ถ่ายภาพแฟชั่นชุดผ้าไทยค่ะ
โอ้โห
นี
เลือก่ยากอีกแล้ว ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาละยากแล้วคราวนี้ตายแล้วห้องอัดเสียงก็ดีนะคะไว้อัดเสียงสวยๆของเรา
<laughs> ยากมากเลย ค่ะ
ห้องขายเสื้อผ้าก็ดีนะคะขายของลูกค้าต่างประเทศด้วย
<laughs> โอ้โห
อุ๊ยอะไรดี
<laughs> เอาเป็นว่าเลือกทำห้องสตูถ่ายเสื้อผ้าก่อนค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า สตูถ่ายเสื้อผ้านี่อาจจะแบบสร้างขึ้นง่ายง่ายกว่าห้องอัดเสียงเพราะว่าห้องอัดเสียงก็น่าจะใช้อุปกรณ์หลายอย่างต้องมีแบบผู้ที่มีองค์ความรู้ถึงจะรู้ว่านอกจากไมค์ลำโพงแล้วต้องมีอะไรบ้าง
อ๋อ ต้องมีคนทำให้ต้องช่วย่
ใช ค่ะ
แต่อันนี้คือหนูทำได้เลยเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
โอ้โหสุดยอดนี่คือตัวจริงเสียงจริงของข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะกับเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขเพราะชีวิตเราต้องเลือกและต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะปรบมือ
ค่ะ ค่ะ เย้
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเสื้อผ้าคืออันดับหนึ่งของเธอจริงๆนะคะเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาย้ายห้องกันแล้ว
<laughs> ค่ะ
จากห้องรับแขกจะไปที่ห้องครัวแล้วค่ะ
โอ้โหหิวแล้ว
แม่สีเรือนขนาดนี้เสน่ห์ปลายจวักต้องมาแน่นอนใช่ไหมคะ
<laughs> พอได้ค่ะพอได้
วันนี้นะคะเมนูของน้องข้าวทิพย์มีชื่อว่าไก่ตุ๋นมะนาวดอง
โอ้โหยังไม่เคยกินเลย
เป็นไงคะ ฟังแค่ชื่อก็ฮารุฮาราแล้วนะคะ
ค่ะเคยกินแต่ต้มไก่ปีกไก่
แต่วันนี้ต้องเนรมิตด้วยฝีมือตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแซ่บอีหลีกันนะคะกับเมนูกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขฝีมือของน้องข้าวทิพย์
<laughs> ค่ะ เย้ หอมมากเลยค่ะพี่ปอโอ้พี่ปอไก่เปื่อยมากค่ะ
หอมมากเลย ใช่แล้ว
บ้านอิ่มสุข ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่สาวข้าวทิพย์จะต้องเข้าครัวทำเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อน มาส่งกำลังใจให้กับสาวหวานหัวใจไทยคนนี้พร้อมกันเลยนะคะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับข้าวทิพย์ธิดาดิน
จ้องทำไมยิ้มทำไมหวานทำไม หูบ่อายน้องสิตายน้ำสายตา เฝ้าทบทวนถามกับใจเรื่อยมาหลังถูกห่างตาอายฟาดวันนั้น
โอ้โห สุดยอดค่ะขอเชิญเลยนะคะโอ้ยมาอย่างสวยงามลืมไปเลยว่าจะต้องทำอาหารก็จะแบบโอ้โหไปรำด้วยเลยนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นเสน่ห์โดดเด่นมากๆของน้องข้าวทิพย์กับเรื่องราวของความสามารถการร้องเพลงหมอลำแล้วก็ดูสิคะมือสวยมากตั้งวงหน่อยค่ะตั้งวงโชว์
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงล่ะนี่เลิศจริงๆเขาเรียกตัวแม่เลยทีเดียวนะคะแต่วันนี้ต้องมาโชว์ฝีมือค่ะกินหรูหลักร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า
ค่ะ ไก่ตุ๋นมะนาวดองคะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหม่ดกันเลยค่ะ
ค่ะ
สูตรเด็ดการทำเมนูไก่ตุ๋นมะนาวดอง ที่เป็นเมนูง่ายมาก แต่อยากให้อร่อยมันต้องมีเทคนิค ใครอยากได้สูตรนี้จดได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
เตรียมพร้อมมากเลยนะคะเราจะมาลุยกันเลยกับปีกไก่ตุ๋นมะนาวดอง
ค่ะ ค่ะ
เริ่มที่ไก่ก่อนเลยนะคะคัดเลือกไก่สดนะคะแล้วก็นี่ค่ะเป็นในส่วนของน่อง
โอ้โห น่องไก่ค่ะ
นี่แบบนี้นะคะเริ่มต้น
โอ้โห
นี่เริ่มต้นเราจะใช้น้ำดื่มตราสถานีรักโลกที่มีผู้ชายคนนี้ค่ะ
ค่ะ โอ้โห
360 องศานะคะ
พี่ชายของเรานั่นเอง
ใส่ไปเลย
ใส่เยอะไหมคะพี่ปอ
ก็น่าจะประมาณเอาแบบสักครึ่งกระทะนะคะ
ค่ะ อื้อฮือ
โอเคค่ะจากนั้น เราก็เปิดเตาแก๊สเลย เริ่มต้นที่จะต้องใส่เครื่อง
ค่ะ
ตุ๋นของเรานะคะรากผักชีใส่ลงไปเลยค่ะ
เราเทเลยใช่ไหมคะ
ตามด้วยเม็ดพริกไทยขาวค่ะ
โอ้โฮนี่โรยหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะใส่ลงไปเลย
อื้อฮือ
และกระเทียม
ค่ะตามด้วยกระเทียมใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
จากนั้นไก่ลงไปเลย
โอ้โฮ
จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงรสชาติให้อร่อยด้วยซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ใช้4ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง
โอ้โฮ
อีก 1ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
และน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย
1 ช้อนโต๊ะ อันนี้หมดเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ พริกไทยป่นค่ะ
โอ้โฮเดี๋ยวเราจะโรยไปด้วยเต้นไปด้วย
เอาขนาดนั้นเลยนะ คะเขาเรียกว่าเพิ่มรสชาติ
หมดเลยเนาะ รึดๆๆๆๆโอ้ถ้าโรยพริกไทยเหรอคะมันอยู่ในหัวใจค่ะต้องโรยไปใส่ไปถึงจะอร่อย
โอเค
<chuckles>
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ค่ะ
น้ำมะนาวดองถ้าขาดแล้วก็จะไม่เป็นไก่ตุ๋นมะนาวดอง
โอ้โฮ <laughs> ค่ะ
<laughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ
อันนี้ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มะนาวดองผ่าซี่แบบนี้นะคะใส่ลงไปเลย
โอ้โฮ
นี่เลยค่ะฟักเขียว
โอ้โฮ
หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ
หั่นเป็นชิ้นนะคะ
และสุดท้ายขาดไม่ได้ค่ะ
โอ้โฮอะไรคะพี่ปอ
เห็ดหอมแช่น้ำแล้วแช่จนกระทั่งน้ำออกมาใช่ไหมคะเราก็จะใส่น้ำทั้งชามเนี่ยลงไปเลยนะคะ
อ๋อ อื้อฮื อ
ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมด40นาทีในการตุ๋นค่ะ
โอ้โฮ
ชาดาดา
โอ
มโอ้โห40 นาทีผ่านไปดูสิคะ
้ หอมมากเลยค่ะพี่ปอพี่
หอมมากแล้วดูไก่ดูแบบโอ้โหดูนุ่มนะดูเท่าที่ดูนะ
อุ๊ย อยากชิมแล้วค่ะพี่ปอรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากหนูไม่เคยกินแล้วหนูยังไม่เคยทำเลยค่ะเมนูแบบนี้ <chuckles> ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหนี่คือครั้งแรกเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่าเนื้อไก่นี้จะแบบนุ่มละลายในปากหรือเปล่านะคะ
อยากกินแล้ว <chuckles> เย
ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
้
มาแล้วค่ะจานหรูของเรา
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูฝีมือ นอกจากจะตัดเย็บเสื้อผ้าสวยแล้วนั้น จะตกแต่งจานหรูออกมาหน้าตายังไงมาเลยค่ะ
อ๋อ ตื่นเต้นและกดดัน
มาเลยค่ะ ไม่ค่อยกดดันเลยทีเดียว
น้องไก่ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยว
โอ้โห
อ๋อเอาไก่นะเอาไก่อีกเอาไก่
โอ้โหไม่ธรรมดาไก่เยอะๆเลยลูกเต็มๆเลยจะได้บิ๊ก
เอาไก่เยอะๆนะคะ คือกดดันแล้วก็แบบตื่นเต้นมากนะคะแบบในความคิดก็คือต้องจัดยังไงถึงจะดูดีแต่ว่าก็แบบจัดเหมือนแบบที่เราเคยจัดทานที่บ้านเลยนะคะจัดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะอยากทานบ้างไหมเอ่ย
จะบอกว่าแค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วแต่เป็นไงคะ
ต้องโรยตามใช่ไหมคะ
ตกแต่งด้วยผักช
ตกแต่งโอี
สีเขียวสด้ใสตัดลงไปเลยค่ะ
ต้องใส่ยังไงคะพี่ปออือหื
ตามที่หนูแบบว่าต้องการ
อ
ว้าวว้าวว้าวสวยงาม
นี
มากๆเก่งมากค่ะเก่งมากและนี่คือฝีมือของน้องข้าวทิพย์ของเรานะคะกับเมนูกินหรูหลักร้อย
่ ค่ะ ค่ะ
กับไก่ตุ๋นมะนาวดอ
เย
ง
้
ว้าว เมนูไก่ตุ๋นมะนาวดองร้อนๆชามนี้ ตุ๋นไก่จนเปื่อยนุ่ม หอมด้วยการใช้ทั้งมะนาวดอง และน้ำมะนาวดอง บอกเลยว่าอร่อยแบบนี้จัดเสิร์ฟด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
เอาละค่ะ โอ้โห
ไอ้
ดูสิคะ เตรียมพร้อมมากๆได้เวลาชิมฝีมือตัวเองแล้วค่ะลุยเลย
พร้อมมากค่ะ เย้
เอาเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวโอ้พี่ปอไก่เปื่อยมากค่ะโอ้
ใช่แล ว
้ ดูควันดูควันน่ากินมากหอมมาถึงนี่เลยนะคะ
<laughs> ดูแบบว่าสีหน้าท่าทางเคลิบเคลิ้มมากแบบว่า
กลมกล่อม
ฟินสุดๆอ๋อ
นัวหอมมะนาว พี่ปอ โอ้คำเดียวไม่พอเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ต่อเลยค่ะ
อือหือ อร่อยมากค่ะพี่ปอ
โอ้โห ไก่เปื่อยมากอะต้องอวดนะเนี่ย
อือหือ
ต้องอวดเราตุ๋นจนกระทั่งเนื้อเปื่อยนะคะ
เปื่อยเลยค่ะกินแล้วแบบละลายในปากจริงๆค่ะ
เนื้อไก่เปื่อย
อืมอร่อยมากค่ะสุดยอด แซ่บ
เป็นยังไงคะ
อือหือ
บรรยายเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะพี่ปอไม่น่า
ถึงขั้นที่จะถามว่า
นี่ใครเป็นคนทำ
อาจา เอาตอบให้ก็ได้ค่ะข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ
ว้า ว
อะไรจะขนาดนั้นอร่อยยังไงบรรยายหน่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะไก่ก็คือแบบเนื้อนุ่มมาก
แล้วน้ำซุปล่ะคะน้ำไก่ตุ๋นของเรา
น้ำซุปคือแบบกลมกล่อมมากถ้าได้ข้าวสวยนี่คือแบบสุดยอด
และที่สำคัญนะคะรสชาติกลมกล่อมที่น้องข้าวทิพย์พูดนะคะเพราะนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสซอสปรุงอาหารฉลากเขียวฉลากเหลืองตราฉลากทองซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งด้วยนะคะโอ้โหทุกอย่างไปอยู่ในชามนี้
ค่ะ โอ้โห ค่ะ อือหืออร่อยมากค่ะ
ออกมาเป็นฝีมือที่เรียกได้ว่ากินหรูหลักร้อยของเราจริงๆนะคะทำยากไหมคะเมนูนี้
ไม่ยากเลยค่ะพี่ปอทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ นี่น้องข้าวทิพย์ยืนยันแล้วนะคะถ้าน้องข้าวทิพย์ทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันค่ะไปดูสูตรย้อนหลังได้เลยที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้มาบ้านอิ่มสุขเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะวันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณพี่ปอนะคะที่ให้โอกาสข้าวทิพย์นะคะได้มาพาชมผ้าไทยสวยๆนะคะแล้วก็มารับรู้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็นี่เลยได้มาทำอาหารอร่อยๆที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
โอ้ขอบคุณน้องข้าวทิพย์ด้วย น่ารักสดใสแบบนี้นะคะอยากให้มาบ่อยๆวันนี้นะคะบ้านอิ่มสุขมีความสุขมากๆกับความสดใสน่ารักของน้องข้าวทิพย์ที่มาเยี่ยมเราแล้วมาอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากผลงานของข้าวทิพย์ด้วยนะคะเร็วๆนี้กับเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่นะคะแล้วก็ผลงานละครอีกไม่นานค่ะติดตามชมความเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าไปพูดคุยกับข้าวทิพย์ได้ทาง Facebook ข้าวทิพย์ธิดาดินหรือทาง IG ข้าวทิพย์ธิดาดินค่ะ
รวมถึงสั่งจองชุดด้วยนะคะ
ค่ะที่
ข้าวทิพย์ผ้าไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ Facebook ข้าวทิพย์ผ้าไทยค่ะ
ต้องช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะคะนี่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆของความภาคภูมิใจและทั้งหมดนี้ค่ะคือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์เวลา
<laughs> ค่ะ
14:45 น.ทาง workpoint ช่อง 23 ค่ะแล้วพบกันศุกร์หน้านะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย
ชิมก่อนเลย
้โอ้โหอร่อยมากพี่ปอสุดๆค่ะ
เนี่ยไก่นุ่มมากเนาะต้องชิมด้วยปอชิมด้วยนะคะ
อือหือชิมค่ะชิมอร่อยมากจริงๆค่ะ
โอเค
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด